มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยแม่ตานีนะคะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยแม่ตานีงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยค่ะ เป็นเลขสามตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ เลขเด็ดแม่ตานีนะคะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดแม่ตานีนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะและเลขสองตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับงวดนี้แล้วค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ